Speed.
Take 2
Mark.
C U N Emirates นิดหนึ่ง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเราวง Nexus ครับผมนัท
เน็กซัสครับ
Nexus ร้องนำครับ
ผมปิ๊ก Nexus ครับเล่นกีตาร์ครับ
ผมเอิร์ธ Nexus ครับผมเล่นเบสครับ
บ๊อบ Nexus ตีกลองครับ
แตงโมค่ะ ตำแหน่ง <laughs> นางเอก MV ค่ะ
อะไร ไม่ต้องห่วง
ก็สำหรับการถ่ายทำวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นงานที่โมไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่ค่ะ เป็น MV แบบตัวที่2เองนะคะ ในชีวิตเท่าที่เคยถ่ายมาก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่โมฟังเพลงเนี่ย ก็มีน้ำตาซึมอยู่นิดนึงแอบอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ได้ประสบการณ์ในการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าปกติถ่ายละครอย่างเดียวเราก็จะรู้ทางรู้เทคนิคอะไรต่างๆ จนแบบค่อนข้างชินไปแล้ว แต่พอมาทำงานแบบนี้ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เธอต้องทน
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงที่บ่งบอกถึงผู้ชายที่ เสียสละครับแล้วก็ อยากให้คนที่เรารักเนี่ยไปเจอคนที่ดีกว่านะครับ
ก็สำหรับ ใครที่เป็นแฟนๆพี่ๆอยู่แล้ว แล้วก็แฟนๆโมนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ก็เป็นงานที่ไม่ค่อยได้เห็นโมในรูปแบบนี้สักเท่าไหร่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ก็ท้อฉันขอไม่เป็น
ก็มีตัวนี้เป็นเรื่องราวนะครับมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของระหว่างนัทกับแตงโมครับเรื่องราวก็เป็น love story ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันใน MV แล้วกันเนาะ น่าจะ
ที่ไหล ออกมา แค่ตัวฉันซาบซึ้งและสุขใจ เมื่อเธอเป็นที่รักของฉัน
ก็ขอฝากผลงานเพลงของพวกเราด้วยนะครับทั้งเพลงปล่อยฉันไปซึ่งที่ผ่านไปแล้วแล้วก็ซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับใน MV ชื่อเพลงว่าตัวถ่วงนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหลือเพียงแค่ความทรงจำก็พอ